อ่ะไปช้าๆนะ โซโซมีลาโซมีโดต่อไป เรเป็นคอร์ด F อ่าอีกทีนะโซโซมีลาโซมีโดเรแล้วก็เรโดเร โดเร นิ้วขึ้นไปที่ G เรตบ บรรทัดที่หนึ่ง อ่าไปบรรทัดที่สองนะมีลาโซมีโดเรคอร์ด E minor เร เรเรมีเร A minor โดตบโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็โดลาโซมีโดเรเหมือนตอนต้น เอาละ สองบรรทัดเนอะ เร เรนะระวังดีๆนะตรงเนี้ยที่แกะมาจากในเน็ตอะแกะผิดอะ อ่ะ หลังจากที่เราเรที่โน้ตตัวสุดท้ายคอร์ด F บรรทัดที่สองนะเข้าบรรทัดที่สามนะ เรพร้อม F ก่อนเรเรเรโดเร G มีเรโดมีแล้วก็เข้าคอร์ด C อ่าเอาตั้งแต่ต้นนะ อืมประมาณนี้อันนี้แบบช้าๆ อ่ะลองดูแบบคึกคักหน่อย มันจะมีบางตัวที่โดนเปลี่ยนบ้างนิดนึงเนาะจะสนุกขึ้นแต่ว่าเอาแบบเบสิกมาให้ได้ก่อนเนอะอาทิตย์หน้าครูจะดูนะพีคสวัสดีครับ